สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพิเนตรออดิโอครับเป็นคลิป เช้าประจำวันพุธที่เจ็ดเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมมีในส่วนของ Power Mix นะครับมา เข้ามาใหม่นะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้กับ พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็น ไมค์ Power Mix นะครับของ mynpe นะครับตัวนี้เป็น mynpe รุ่น จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่น เสียงดีนะครับของ mynpe เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจ Power Mix เอาไว้ขับ ตู้ sub bass นะครับสิบห้านิ้วสิบสองนิ้วนี้สบายๆนะครับสำหรับตัวนี้ channel ละสองสบายๆนะครับสำหรับตู้ สิบห้านิ้ว sub bass นะครับขับได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้มีเข้ามาอยู่หนึ่งแท่นนะครับหนึ่งตัวนะครับสำหรับ mynpe จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับสำหรับตัวนี้สภาพใหม่ๆนะครับตัวนี้ลูกค้าซื้อมือหนึ่งไปนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับด้านหลังนะครับผมก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับสองฝั่งนะครับผมมีตัว ช่องเสียบ speakon นะครับออกสู่ลำโพงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ฝั่งละห้าร้อยวัตต์นะครับคูณสองนะครับสำหรับตัวไมค์ เอ็น พี อี ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรุ่นใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับของ mynpe นะครับสำหรับตัว จี ที แปดห้าศูนย์ นะครับด้านบนนะครับด้านหน้าแท่นก็จะมีในส่วนของเป็น jack balance นะครับสามขานะครับส่วนนี้เป็นช่องไมค์นะครับผมแล้วก็เป็นช่อง mono นะครับผมช่องเสียบ jack phone นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ถัดมานะครับตัวสีขาวก็จะเป็นปุ่ม gain นะครับปุ่ม gain นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของกราฟ อี คิว นะครับมี High Mid Low นะครับมีถึงสี่ band เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมี aux มาให้หนึ่ง aux นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสีตัวสีแดงนะครับ aux เป็นตัว aux แต่ละช่องนะครับแล้วก็เป็นตัว master ของ aux นะครับเพื่อ ต่อออก เพื่อต่อสัญญาณไปสู่มอนิเตอร์ในเวทีนะครับสำหรับตัวนี้มีให้นะครับ ถัดมาด้านล่างสีส้มๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์แต่ละช่องนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวปล่อยเอฟเฟกต์นะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็น ปุ่ม pan นะครับสำหรับตัวนี้ปุ่ม pan เป็นตัว pan ซ้ายขวานะครับ pan ซ้ายขวานะครับ เป็นสไลด์เป็น fader นะครับปุ่ม mute นะครับ ปุ่ม mute ก็จะทำหน้าที่ตัดเสียงนะครับเมื่อเราไม่ต้องการเอา fader ขึ้นนะครับก็จะเป็นกดปุ่ม mute นะครับถ้าเราไม่ต้องการใช้ก็กดขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นปุ่มโซโล่นะครับตัวนี้โซโล่เพื่อเช็คสัญญาณนะครับเช็คสัญญาณตัว กราฟนะครับว่าสัญญาณแต่ละช่องมาออก มาครบไหมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสัญญาณมาหรือเปล่านะครับผมส่วนโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Input นะครับตัว Input ออกสู่สัญญาณนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม มีตัวเป็น balance มาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวซ้ายขวานะครับ balance อีกเป็น jack phone ก็มีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ปุ่มปุ่ม aux นะครับ เป็นแจ็คครับผมตัวนี้มีในส่วนของบลูทูธให้นะครับสำหรับตัวบลูทูธนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับ แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ดนะครับและก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่นะครับผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับ Pi Power Mix นะครับ จี ที แปดห้าศูนย์นะครับมีเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอกลำโพงนะครับหกห้าศูนย์นะครับมีเข้ามาอยู่ประมาณ เจ็ดดอกนะครับสำหรับตัวดอกลำโพงหกห้าศูนย์นะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเดิมๆนะครับสำหรับดอก หกห้าศูนย์ สิบแปด นิ้วนะครับท่านที่ยังมองหาดอก Challenger หกห้าศูนย์นะครับมีอยู่เจ็ดดอกนะครับท่านไหนสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับของวันที่ วันพุธที่เจ็ดนะครับเดือน สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมีตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็จะหยิบยกมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันทุกๆวันทุกๆเช้านะครับ อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สี่นะครับก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Pro นะครับ เก้าศูนย์สอง Pro นะครับสำหรับตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ inbox เข้ามาได้นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ My Power Mix นะครับผม mynpe นะครับเป็น My เป็น Power Mix นะครับผม ท่านที่ต้องการเอาไว้ไปขับเสียงเบส สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้วก็สำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ